ครับก็เป็นเกมที่สนุกนะครับสนุกแล้วก็เป็นการกลับมาเล่น ตอน restart เกมแรกของราชบุรีด้วยนะก็ต้องยอมรับว่าชาวบ้านเทโรก็ทำได้ดีนะเรื่องเล่นแท็กติกเขารับอยู่แล้วนะเพื่อรอโต้แต่เรากลับเป็นเราเองนะที่ที่ไม่สามารถหยุดการเคาน์เตอร์เขาได้ แต่โดยส่วนรวมผมโอเคกับนักเตะนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าพักไปนานแล้วนี่เป็นเกมแรกของเขาสำหรับการเล่นจริงนะครับไม่เหมือน friendly game นะครับแต่ทุกคนก็ทำได้ดีนะครับสร้างสรรค์โอกาสที่จะทำประตูได้เยอะนะครับแต่ยังไม่ไม่คมพอ นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง มองเกมต่อเกมต่อไปนะครับถ้าเกิดยังอยากอยู่หัวตารางนะครับหรืออยากไป เอ ซี แอล ทุกคนต้องมุ่งมั่นทำต่อ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิด นักเตะของผม มุ่งมั่นเหมือนวันนี้นะครับที่ไม่ยอมแพ้โดนนำแล้วก็สามารถ มีความฟิตมากกว่า มากกว่าเกมนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับสำหรับผมแล้วก็ทีมเองนะครับ
เป้าหมายยัง เป้าหมายยังเป็นแชมเปี้ยนลีก
ครับเป้าหมายยังเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนยังยัง ต้องการจะไปเอเชีย
ส่วนของต่างชาติครับวันนี้ในภาพรวมน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆภาพรวมวันนี้จริงๆไปโลก็เจ็บนะครับแล้วก็ยานิกก็เจ็บ ซีเว่นก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็ยอมลงเล่นนะครับเพื่อทีมก็ก็ยอมรับใจเขานะครับก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ
ช่วงเอ่อเกือบท้ายเกมผู้เล่นแบบว่ามีมี มีปัญหากันนิดนึงกลางสนามเรื่องของตัวเดินตรงนี้เป็น
อ๋อนั้นเป็นเป็นเรื่อง ความผมว่าเป็นความมุ่งมั่นของแต่ละคนมากกว่าที่อยากชนะแต่มันอาจจะมีการผิดพลาดไม่เข้าใจกันบ้างอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่สุดท้ายทุกคนก็ กลับมารวมจนเราตีเสมอได้นะครับ
เกมเกมหน้าครับไปเยือนเมืองทองครับในคนจะมองไง
อะไรนะ
เกมหน้าครับไปเยือนเมืองทองมองไงครับ
ก็ผมบอกไปแต่ต้นแล้วเกมเยือนไม่ง่ายนะครับยากเสมอนะครับ ถ้าเรารู้ว่ายากเราก็ต้องพยายามทำให้ได้ถ้าคุณหวังสูงเพราะฉะนั้นก็ต้อง กลับไปซ้อมนะครับทำการบ้านให้ดีแล้วก็ไปเจอเมืองทอง นะครับ แต่ผมคิดว่าเหมือนที่บอกไปแล้วถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นอย่างนี้เหมือนเดิมอะไรผมว่าเราสู้ได้นะครับ
ขอบคุณโค้ชมากครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ